นักโบราณคดีทั่วโลกกำลังทำงานอย่างต่อเนื่อง การค้นพบในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเผยให้เห็นหลุมศพทหารโรมันที่เสียชีวิตในสนามรบ แท่นบูชาที่เชื่อมโยงอารยธรรมต่างถิ่น ร่องรอยมหาอำนาจโบราณที่เคยขัดแย้งกัน และแม้แต่ตราประทับเก่าแก่ที่ถูกค้นพบโดยเด็กหญิงวัยเพียงสามขวบ การค้นพบเหล่านี้เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับรากเหง้าความขัดแย้งของมนุษยชาติ และความพยายามในการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างวัฒนธรรม ติดตามเรื่องราวอันน่าทึ่งเหล่านี้ได้ในการค้นพบทางโบราณคดีทั่วโลก เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ สมองที่มีสุขภาพสมบูรณ์และพร้อมรับองค์ความรู้ใหม่ๆ เป็นปัจจัยสำคัญในการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยคุณประโยชน์จากกรดไขมันโอเมก้า ทรี อย่าง KLARITY Omega ทรี Norway Daily น้ำมันปลาที่คิดค้นสูตรและผลิตในนอร์เวย์ ประเทศที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลกด้านมาตรฐานการผลิตน้ำมันปลา ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity dot asia slash abdulchannel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หนึ่ง หลุมศพหมู่ทหารโรมันในกรุงเวียนนา นักโบราณคดีจากพิพิธภัณฑ์เวียนนาในออสเตรียค้นพบซากโครงกระดูกของทหารประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นายในหลุมฝังศพสมัยโรมันจากการก่อสร้างเพื่อปรับปรุงสนามฟุตบอลในย่านซิมเมอริง ย่านอุตสาหกรรมและที่อยู่อาศัย หลังจากการวิเคราะห์โดยผู้เชี่ยวชาญได้รับการยืนยันว่าซากกระดูกเหล่านี้มีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่หนึ่งสมัยจักรวรรดิโรมัน โดยพบซากมนุษย์ที่ยืนยันแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ศพที่ไซต์นี้และการขุดค้นพบเพิ่มเติมนำไปสู่การค้นพบกระดูกมากขึ้น ทำให้ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าจำนวนศพมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นเพศชายส่วนใหญ่อายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี มีความสูงเฉลี่ยประมาณ ห้าฟุตเจ็ดนิ้ว หรือ หนึ่งจุดเจ็ด เมตร ซึ่งสูงกว่าทหารโรมันทั่วไปเล็กน้อย แต่ใกล้เคียงกับนักรบเผ่าเยอรมัน โครงกระดูกทุกชิ้นที่ได้รับการตรวจสอบแสดงร่องรอยของการบาดเจ็บโดยเฉพาะที่ศีรษะ ลำตัว และกระดูกเชิงกราน มิคาเอล่า บินเดอร์ นักโบราณคดีชีวภาพจากบริษัทโบราณคดีโนเวตุสกล่าวว่าการบาดเจ็บที่กระดูกเหล่านี้เกิดจากการต่อสู้อย่างชัดเจน และคริสติน่า แอดเลอร์เวลฟ์ หัวหน้าแผนกโบราณคดีเมืองเวียนนากล่าวเสริมว่าพวกเขามีบาดแผลจากการสู้รบหลากหลาย ซึ่งไม่ใช่การประหาร นี่คือสนามรบอย่างแท้จริง มีบาดแผลจากดาบ หอก และการบาดเจ็บจากแรงกระแทก นักวิจัยพบชิ้นส่วนของเกราะ ปลายหอก ชิ้นส่วนหมวกเหล็ก ตะปูรองเท้าและกริดเหล็กที่แตกหัก ภาพเอ็กซเรย์ของฝักกริดเผยให้เห็นลวดลายตกแต่งแบบโรมันโบราณ ระบุอายุของกริดไว้ระหว่างกลางศตวรรษที่หนึ่งถึงต้นศตวรรษที่สอง การค้นพบซากโครงกระดูกจากช่วงเวลานี้ถือว่าหายากมาก เนื่องจากชาวโรมันมักเผาศพผู้ตายจนถึงศตวรรษที่สาม พิพิธภัณฑ์เวียนนาระบุว่าการสืบค้นอย่างละเอียดจะยังคงดำเนินต่อไป และการวิจัยยังอยู่ในระยะเริ่มต้น สอง แท่นบูชาเทพพายุแห่งติกัล นักโบราณคดีได้ค้นพบแท่นบูชาอายุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีในเมืองมายันโบราณติกัลในกัวเตมาลา ถึงแม้จะพบในเขตเมืองมายัน แต่นักโบราณคดีเชื่อว่าแท่นบูชานี้ไม่ได้ถูกตกแต่งโดยชาวมายา แต่เป็นผลงานของศิลปินจากเมือง Teotihuacan ซึ่งอยู่ห่างออกไป หกร้อยสามสิบ ไมล์ หรือราว หนึ่งพันสิบสาม กิโลเมตร ใกล้กับเม็กซิโกซิตี้ในปัจจุบันการค้นพบนี้ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Antiquity ภายใต้การนำของศาสตราจารย์สตีเฟน ฮิวสตัน จากมหาวิทยาลัยบราวน์ ผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมมายา แท่นบูชาที่ตกแต่งอย่างวิจิตรนี้มีการฝังศพสองศพไว้ใต้แท่น ยืนยันว่าผู้นำที่มั่งคั่งจาก Teotihuacan ได้มาที่ติกัลและสร้างสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่เลียนแบบเมืองบ้านเกิดของพวกเขา แท่นบูชายังคงมีร่องรอยของสีแดงสดดำและเหลือง พร้อมภาพบุคคลสวมเครื่องประดับศีรษะขนนกบนแต่ละแผง ซึ่งคล้ายกับการแสดงเทพเจ้าที่รู้จักกันในชื่อเทพพายุที่พบบ่อยในศิลปะ Teotihuacan มากกว่าศิลปะมายา อีกทั้งศพที่ฝังไว้ใต้แท่นบูชาประกอบด้วยชายหนุ่มและเด็กเล็กอายุระหว่าง สองถึงสี่ ปี ซึ่งถูกฝังในท่านั่งที่พบบ่อยใน Teotihuacan การค้นพบล่าสุดนี้เผยให้เห็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างสองวัฒนธรรมโดยในช่วงปีคริสต์ศักราช สามร้อยเจ็ดสิบแปด Teotihuacan ได้ถูกปลดกษัตริย์และแต่งตั้งหุ่นเชิดขึ้นแทน ซึ่งนำไปสู่จุดที่อาณาจักรมายันมีอำนาจมากที่สุด ก่อนจะเสื่อมถอยลงประมาณปีคริสต์ศักราช เก้าร้อย สาม ค้นพบสุสานของเจ้าชาย Waserif Re คณะสำรวจทางโบราณคดีอียิปต์ได้ค้นพบสุสานของเจ้าชาย Waserif Re พระโอรสของกษัตริย์ยูเซอร์คาร์ฟผู้ก่อตั้งราชวงศ์ที่ ห้า ของอียิปต์โบราณในพื้นที่โบราณคดีซัคคาราทางตะวันตกเฉียงใต้ของ Kissa โดยสุสานนี้มีอายุประมาณ สี่พันสี่ร้อย ปี การสำรวจครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสภาสูงสุดแห่งโบราณวัตถุและมูลนิธิ Zahi Hawass โดยนักโบราณคดีที่มีชื่อเสียงและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโบราณวัตถุ Zahi Hawass ระบุว่าคณะสำรวจได้ค้นพบรูปปั้นของกษัตริย์โจเซอร์พร้อมด้วยพระชายาและพระธิดาทั้งสิบพระองค์ นอกจากนี้ยังพบประตูจำลองทำจากหินแกรนิตสีชมพูขนาดใหญ่สูง สี่จุดห้า เมตร และกว้าง หนึ่งจุดหนึ่งห้า เมตร ประดับด้วยอักษรเฮียโรกลิฟแสดงรายละเอียดพระนามและตำแหน่งของเจ้าชาย รวมถึงตำแหน่งรัชทายาทตำแหน่งอื่นๆ โต๊ะสำหรับถวายเครื่องบูชาทำจากหินแกรนิตสีแดง เส้นผ่านศูนย์กลาง เก้าสิบสองจุดห้า เซนติเมตร รูปปั้นหินแกรนิตสีดำขนาดใหญ่สูง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เมตร มีจารึกอักษรเฮียโรกลิฟแสดงชื่อและตำแหน่งของเจ้าของ ซึ่งดูเหมือนจะย้อนกลับไปถึงราชวงศ์ที่ ยี่สิบหก บริเวณด้านหน้าของฝั่งตะวันออกพบทางเข้าอีกแห่งของสุสาน พร้อมกับตราประจำพระองค์ของกษัตริย์เนฟเฟอร์คาเร ทางตอนเหนือของทับหลังพบรูปปั้นแบบนั่ง สิบสาม ชิ้น ทำจากหินแกรนิตสีชมพูบนม้านั่งพนักสูง โรนัลด์ เรปโพฮอร์น ศาสตราจารย์กิตติคุณด้านอียิปต์วิทยาแห่งมหาวิทยาลัยโทรอนโตกล่าวว่าการค้นพบนี้มีความสำคัญเป็นพิเศษเนื่องจากก่อนการค้นพบนี้พวกเราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าชายพระองค์นี้มีตัวตนอยู่ สี่ ค้นพบซากเมืองโบราณ Kissa ในเมืองบันส์ สเปน ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยบาร์เซโลนาได้ค้นพบซากเมืองโบราณของชาวอิเบเรียนชื่อ Kissa ที่แหล่งโบราณคดีวิลาในเมืองบันส์ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของสงครามระหว่างคาร์เทจและโรมในปี สองร้อยสิบแปด ก่อนคริสตกาล การค้นพบครั้งนี้ถือเป็นการค้นพบครั้งสำคัญเพราะเป็นสถานที่ซึ่งเกิดการสู้รบครั้งแรกระหว่างกองทัพโรมันในดินแดนที่ปัจจุบันคือแคว้นคาตาโลเนียซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการยึดครองคาบสมุทรไอบีเรียโดยกองทัพโรมัน เมือง Kissa เป็นเมืองขนาดใหญ่มีพื้นที่ประมาณ แปด เฮกตาร์และอาจมีประชากรราว ห้าพัน คน มีระบบป้องกันที่แน่นหนาด้วยกำแพงหนา แปด เมตร และคูเมืองลึก สี่ เมตร กว้าง สิบสี่ เมตร นักโบราณคดียังค้นพบเขตที่อาศัย สาม แห่งและถนนกว้าง หก เมตร สอง สาย โดยสายหนึ่งมีระบบส่งน้ำหรือท่อระบายน้ำ ห้า เด็กหญิงสามขวบค้นพบตราประทับสมัยคานาอัน ซิปนิซานเด็กหญิงวัยสามขวบจากโมชาบราโมตเมอีได้ค้นพบตราประทับรูปแมลงปีกแข็งของชาวคานาอันอายุประมาณ สามพันแปดร้อย ปีขณะเดินเที่ยวกับครอบครัวบริเวณเนินเขาเทลอาเซคาใกล้เบธเชเมตประเทศอิสราเอลซึ่งเป็นสถานที่ตามคัมภีร์ไบเบิลที่เดวิดต่อสู้กับยักษ์โกไลแอตชาวฟิลิสเตีย ดอกเตอร์ดัฟนาเบนโทผู้เชี่ยวชาญด้านตราประทับโบราณระบุว่าวัตถุที่พบเป็นตราประทับคานาอันรูปแมลงปีกแข็งจากยุคสำริดตอนกลางอายุประมาณ สามพันแปดร้อย ปีซึ่งในสมัยนั้นใช้เป็นทั้งตราประทับและเครื่องรางของขลังที่พบในหลุมฝังศพอาคารสาธารณะและบ้านเรือนบางครั้งมีสัญลักษณ์และข้อความที่สะท้อนความเชื่อทางศาสนาหรือสถานะทางสังคม ทั้งนี้เทลอาเซคาเป็นแหล่งโบราณคดีที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทลอาวิฟได้ขุดค้นมาเป็นเวลา สิบห้า ปีเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญที่สุดในที่ราบต่ำยูเดียและตราประทับที่ซิฟพบแสดงถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดและอิทธิพลทางวัฒนธรรมระหว่างคานาอันและอียิปต์ในช่วงเวลานั้น หก หลักฐานใหม่เกี่ยวกับต้นกำเนิดของชาวฟินิเซีย นักวิจัยจากสถาบันแม็กซ์พลังค์เพื่อมนุษยวิทยาวิวัฒนาการและมหาวิทยาลัยบราวน์ได้ค้นพบหลักฐานใหม่ที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับต้นกำเนิดของชาวฟินิเซียซึ่งเป็นชนชาติที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเดินเรือและครอบงำการค้าในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในช่วงสหัสวรรษแรกก่อนคริสตกาล แต่เดิมนักโบราณคดีประสบความยากลำบากในการศึกษาเชื้อสายทางพันธุกรรมของชาวฟินิเซีย เนื่องจากพวกเขามีประเพณีการเผาศพ ทำให้ไม่มีหลักฐานทางชีวภาพให้นักวิทยาศาสตร์ได้ทดสอบ อย่างไรก็ตามในศตวรรษที่ เจ็ด ก่อนคริสตกาลประเพณีของการฝังศพของชาวฟินิเซียได้เปลี่ยนไป โดยพวกเขาเริ่มฝังศพผู้เสียชีวิต ทีมวิจัยได้เก็บตัวอย่างจีโนม หนึ่งร้อย ชุดจากมนุษย์ สองร้อยสิบ คนที่ถูกฝังในหลุมศพแบบฟินิเซีย จากแหล่งโบราณคดีที่ระบุว่าเป็นของชาวฟินิเซีย ทั่วเลแวนต์ ยุโรป และแอฟริกาเหนือ ผลการศึกษานำไปสู่การค้นพบที่น่าตื่นเต้น คนส่วนใหญ่ที่มีวัฒนธรรมแบบฟินิเซียไม่ได้มีบรรพบุรุษจากเลแวนต์ ตามคำกล่าวของฮาราวริงบราวเออร์ นักพันธุศาสตร์จากสถาบันแม็กซ์พลังค์ และความจริงแล้วเชื้อสายทางพันธุกรรมส่วนใหญ่มาจากซิซิลีและทะเลอีเจียน ในขณะที่บางคนแสดงลักษณะทางพันธุกรรมของแอฟริกาเหนือ ดูเหมือนว่าชาวฟินิเซียมีความหลากหลายทางพันธุกรรมมากพอๆกับสถานที่ที่พวกเขาเดินทางไปในการเดินเรือเพื่อการค้าอันยาวนาน ข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโบราณ เพื่อตั้งถิ่นฐานในสถานที่ใหม่ๆ ตั้งแต่คาร์เทจในแอฟริกาเหนือ ไปจนถึงคาดิสในตอนใต้ของสเปน เจ็ด พบโบราณวัตถุจากธารน้ำแข็งที่กำลังละลายในนอร์เวย์ นอร์เวย์เป็นผู้นำในแวดวงโบราณคดีธารน้ำแข็ง โดยมีการค้นพบโบราณวัตถุกว่า สี่พันห้าร้อย ชิ้น ซึ่งคิดเป็นมากกว่าครึ่งหนึ่งของการค้นพบทางโบราณคดีธารน้ำแข็งทั้งหมดในโลก ข้อมูลจากเอสเพนฟินสตัดผู้ร่วมนำโครงการ Secret of the Ice ของนอร์เวย์ การทำงานนี้เป็นการแข่งกับเวลาเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้น้ำแข็งละลายเร็วขึ้น โครงการโบราณคดีธารน้ำแข็งหรือที่รู้จักกันในชื่อ Secret of the Ice ได้รับทุนถาวรจากรัฐบาลมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด และรับผิดชอบการค้นพบโบราณวัตถุในธารน้ำแข็งของนอร์เวย์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีการค้นพบมากกว่า สี่พัน ชิ้นจาก หกสิบหก แหล่ง และการค้นพบล่าสุดคือลูกธนูไม้อายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี ที่มีปลายควอตไซต์และมีขนนกสภาพสมบูรณ์ รวมถึงวัตถุไม้ขนาดเล็กที่ยังไม่ทราบวัตถุประสงค์การใช้งาน การค้นพบโบราณวัตถุมากกว่า สามพัน ชิ้นในนอร์เวย์กลาง รวมถึงสิ่งทอ กระดูกสัตว์ เครื่องมือล่าสัตว์ และอื่นๆในสภาพเกือบสมบูรณ์ เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะโดยปกติแล้วสภาพแวดล้อมของโลกจะทำให้วัสดุอินทรีย์สลายตัวไป นักโบราณคดี ลาร์ส โฮเกอร์ พิโล กล่าวว่า นักโบราณคดีธารน้ำแข็งเป็นผู้ได้รับประโยชน์โดยไม่คาดคิดจากภาวะโลกร้อน เมื่อธารน้ำแข็งละลาย วัตถุบางอย่างถูกปล่อยออกมาจากแคปซูลเวลาของน้ำแข็งหากนักโบราณคดีธารน้ำแข็งไม่ไปกู้ชิ้นส่วนเหล่านี้ พวกมันอาจถูกทำลายโดยสภาพแวดล้อมและสูญหายไปจากโลก